สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉันทำได้ค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำสตรอเบอรี่ ครัมเบิล บาร์ ค่ะ ชื่ออาจจะยากไปนิดแต่ทำง่ายมากค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ หอมเนย เปรี้ยวหวานกำลังดีค่ะ ซอสสตรอเบอรี่ก็เคี่ยวเองค่ะ ก่อนไปดูวิธีทำฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ส่วนผสมของแป้งมีแค่นี้ค่ะ เริ่มจากใช้เนยสดที่ยังเย็นอยู่นะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทราย ใส่เกลือค่ะ แล้วผสมพอให้เข้ากันค่ะ จะใช้ตะกร้อไฟฟ้าค่ะ หรือจะใช้ตะกร้อมือก็ได้ค่ะ หรือจะใช้ที่สับ ผสมธรรมดาก็ได้ค่ะ ช่วยในการผสมแป้งค่ะ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะ ตามภาพเลยค่ะ คนพอให้เข้ากันค่ะ หยาบๆค่ะ ผสมพอให้เข้ากันหยาบๆแบบนี้ค่ะ เป็นเม็ดๆก็ไม่เป็นไรนะคะ เพิ่ม texture ค่ะ วันนี้เราจะใช้ถาดขนาด เก้าคูณเก้าคูณสอง นะคะ กุกระดาษไขเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วแป้งที่เราผสมไว้เมื่อกี้ค่ะ แบ่งครึ่งหนึ่งค่ะ ลงไปในถาด เกลี่ยให้เสมอกันนะคะ เราจะอัดแป้งให้แน่นค่ะ โดยใช้ตัวช่วยค่ะ ใช้กระดาษไขที่เราตัดเหลือเมื่อกี้ค่ะ วางแล้วใช้ตัวกดค่ะ อะไรก็ได้ค่ะที่เรียบๆค่ะ กดลงไปค่ะ พอให้แป้งแน่นค่ะ กดจนเรียบแน่นพอใจแล้วแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเข้าช่องฟรีซค่ะ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าช่องธรรมดาก็จะประมาณสองชั่วโมงค่ะ ในระหว่างนี้เราจะมากวนซอสสตรอเบอรี่กันค่ะ ใส่สตรอเบอรี่ลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทราย ตั้งไฟกลางๆค่ะ ตั้งไฟไปเรื่อยๆจนกว่าสตรอเบอรี่จะเละ แล้วบด เราจะใช้อะไรบดก็ได้ค่ะ กดให้สตรอเบอรี่เละๆละเอียด หรือถ้าเพื่อนชอบที่ยังมีชิ้นเนื้อสตรอเบอรี่อยู่ก็ได้เลยค่ะ กวนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะงวดค่ะ ตัดรสใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ ถ้าเพื่อนไม่มีสตรอเบอรี่สดหรือสตรอเบอรี่แช่แข็งอยู่ สามารถใช้แยมสตรอเบอรี่ที่มีขายทั่วไปได้ค่ะ งวดแบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊สค่ะ พักให้หายร้อนค่ะ แป้งที่แช่เย็นครบเวลาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทาด้วยแยมสตรอเบอรี่ที่เรากวนไว้เมื่อกี้ที่หายร้อนแล้วค่ะ เทให้หมดเลยค่ะ แล้วทาให้เต็มแผ่นค่ะ เกลี่ยแยมสม่ำเสมอกันแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาแป้ง ส่วนที่เหลือค่ะ มาท็อปอีกข้างบนค่ะ แล้วเกลี่ยให้สม่ำเสมอกันค่ะ ไม่กดนะคะ ในขั้นตอนนี้แค่เกลี่ยๆให้สม่ำเสมอสวยงามค่ะ ทุกครั้งที่เราจะทำขนมอบนะคะ ก่อนที่จะเริ่มลงมือประกอบร่างขนม เราควรจะวอร์มเตาไว้ก่อนค่ะ วันนี้ก็เช่นกันค่ะ วอร์มเตาไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไฟบนล่างค่ะ ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ พอแต่งหน้าตาขนมเสร็จ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบค่ะ เอาเข้าเตาอบที่เราวอร์มเตาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไฟบนล่างค่ะ ใช้เวลา สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีค่ะ สังเกตดูหน้าขนมค่ะว่าชอบเกรียมแค่ไหนค่ะ แต่วันนี้ใช้เวลา สี่สิบ นาทีค่ะในการอบ แล้วแต่เตาด้วยนะคะ พอหายร้อน พักสักครู่ค่ะ หรือจะเอาเข้าไปเซตตัวในตู้เย็นอีกครั้งก็ได้นะคะ เพื่อที่ให้ตัดง่ายขึ้นค่ะ ค่ะ เราจะตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ ไม่ได้วัดค่ะ กะเอาค่ะ ให้เป็นบาร์แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ สตอเบอรี่ ครัม เบิ้ล บาร์ ชื่ออ่านยากไปนิดนึง แต่ว่าทำง่ายมากเลยนะคะ อยากให้เพื่อนไปลองทำดูค่ะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ หอมเนยกรอบ แยมสตอเบอรี่เปรี้ยวหวานลงตัวเลยค่ะ กินด้วยกันแล้วอร่อยมากค่ะ จะกินเล่นหรือกินกับกาแฟชา ไม่ผิดกติกาใดๆค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ